วันนี้ไลฟ์ชัด 8K โอ้ จริงวันนี้นะคะ เน็ตแรงนะคะ <laughs> อันยอง อันยองอะไรนี่ฮาว ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นคิมเหมยนะคะ แต่ว่าเป็นเซี่ยวเหมยนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ทำผมทรงนี้เท่าไหร่เลยนะคะ ก็วันนี้ก็มาทำน่ารักจังเลย <laughs> พี่มีอั่งเปาไหมคะ ไม่มีค่ะ <laughs> อย่าบอกว่าผู้เฒ่านะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็แบบว่าต้องผู้ใหญ่ต้องให้เด็กใช่ไหมล่ะ ก็วันนี้ขออั่งเปาหน่อยนะคะ <laughs> ก็คือไม่ได้ใส่ชุดนี้นานมากตั้งแต่แบบเด็กๆโตมาก็ไม่ได้ใส่อีกเลยนะคะตรุษจีนก็คือแบบไหว้ไปไหว้แล้วก็มีของกินอะไรปะๆแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ ก็ช่วงนี้นะคะ แก้มเริ่มกลับมาเยอะแบบกลับมาเยอะจริงๆ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้กินเยอะนิดนึงนะคะ ก็ <laughs> แก้มหนูยืดได้นะคะ ตอนนี้แก้มเยอะมาก เฮ้ยวันนี้แบบสุดยอดอะไม่หลุดเลยอะเน็ตเขียวตลอดเลยอะ โอ้ my god เน็ตหอจริงคือแบบพันกว่าตลอดเลยอะเดี๋ยวก็หลุด เฮ้ยพูดชมไม่ได้นะเน็ตหอจะไม่ได้ ไม่ดีเลยวันนี้เน็ตไม่ดีเลยนะคะ เน็ตแรงเพราะใส่ชุดแดง วันหลังใส่ชุดแดงบ่อยๆเน็ตจะได้แรง จริง ชุดแดงเน็ตไม่แรงได้ไง เน็ตไม่ค่อยกระตุกจิตกระชากใจ <coughs> อะไรของอะไรอะใช่ มันคืออะไร ไม่ <laughs> เคยอะแบบไม่รู้ดิ คือก็รู้เลยมันคืออะไรแต่ไม่เคยเข้าไปดู คือเห็นแค่มีมอะแต่ไม่รู้ว่าจริงๆคืออะไรคือใคร แต่เคยเข้าไป search ว่าแบบ search ชื่อเขาอะก็รู้แค่เขาทำอาชีพอะไรอะแต่ไม่เคยไปดูคลิปกระตุกจิตกระชากใจ <laughs> อย่าดูเลย โอเค จะไม่ดูนะคะ เขาคืออาการว่ะ อาจารย์กีตาร์ใช่เห็นเขาสอนกีตาร์อยู่นะ <laughs> แต่ไม่เคยไปดูคลิปที่แบบแซวๆกันอะเหมือนน่ารักจนใจเกเรแล้วทำไมต้องพิมพ์เว้นวรรคด้วย มันต้องมีนัยยะอะไรสักอย่าง หยุดพิมพ์เว้นวรรคได้แล้ว
ใจตัวเอง